ตอนนี้อ้าว
ยัง ยังยังยัง action
นี่ที่นี่คือที่ไหนที่นี่ ที่ไหน
มึงเปิดหน้ากล้องยัง
action action
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่นี่คือที่ไหนไม่ใช่เอาชื่อตรงนี้เด็
เห็นด้วยชัด
การ
เฮ้ย
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
ปูการปู
เฮ้ยเพื่อน
อ๋อ
เรากำลังจะไปทานปูวันเล่
เพื่อน
คันปู
ทานปูทานปูโอเค
ทานปู
action แล้วอ่ะ
อ้าว
act ไปนานแล้ว
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หยุนไทซานนะคะ หนาวเฮี้ยๆค่ะ แล้วตอนนี้เรากำลังขึ้นไปที่ทานปูนะคะ
อ้าว
อ่า
อยู่ตรงไหน
ระยะทางเท่าไหร่ครับ คุณน็อตบอกสิ
สองกิโลสองกิโล
สองโลครับ
สองโล
ป้ายอยู่นู่นนะครับสองโล
รู้สึกยังไงบ้างครับ
เอ่อหมดแรงแล้ว <laughs> ก่อนเดินครับ
เวลาครับ
สามคำขอสามคำ
ตอนตอนอยู่เมืองไทยเป็นคนมาอยู่เมืองจีนเป็นปลาดุกเลย
ซูม
หนวดดก
อันนี้
ซูมมือ
อันนี้คุณนมนะครับ อยู่ไทยก็
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูแผนที่ครับ
อยู่ใครเล่นอยู่ไทยเล่นรถอยู่ไทยเล่นรถครับ
นาธานโอมานาธานโอมา
มามามาดูแผนที่นะครับฉลาดไหมครับปัด
ตอนนี้ครับ
ไม่ไม่ตัดฉลาดตัดจากแผนที่
อันใหญ่ อันใหญ่แค่นี้ครับฉีกเหลือแค่นี้
นี่ครับแผ่นแผ่นแผ่นเต็มอยู่แค่นี้ครับ
เดี๋ยวขอซูม ขอซูมร่างกายชุดคุณนมเหมือนครับชุดคุณนมครับ
นี่ นี่อันนี้ อันนี้คือแผ่นใหญ่นะ อันนี้คือแผ่นใหญ่
นี่
มารีดนมวัวที่หยุนไถซานนะคะ
ไม่หนาวหรือไงแต่งตัวชิ้นน้อย
ตอนนี้ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ครับ เราต้องเดินไปตรงนี้ครับ อีกสามกิโล
สาม
สองโล
สองโล
สองโล โอเค
เราคิดว่าคุณนมแต่งตัวเฮี้ยแล้วครับไปดูคนที่เฮี้ยที่สุดในชีวิต
ไกลอ่ะ
ครับ
แต่งตัวเดินเจเจ
โคจิว
ไม่หนาวเลยไม่หนาว
ครับ
ไม่
เลย
ตอนหัวหน้าทีมคะตอนนี้กี่องศาคะ
หนาว
ดูจมูกหัวหน้าที่
ไม่รู้ครับ
ผม
สิบองศา
เราว่าหนึ่ง
เป็นโทนนะคะจมูก
สิบองศาได้
เราว่า
แดงแล้ว
หนึ่งถึงสี่องศา
เออ
ช่างแม่งเหอะกี่องศา
เฮ้ย
ที่สุดท้ายแล้ว
ก็เหอะ
เธอช่วยถ่ายทัพทีมมาริกาหน่อย
ที่สุดท้ายแล้วปะ
ทัพทีมมาริกาวีอาโซ
เฮ้ยแบงค์แบงค์มาเข้าเร็ว
ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์นั่งถือแดกหนมอยู่นะแดกหนม
ทัพทีมค่ะ
ไปดูไปดูไปดูคุณแบงค์ครับ
คนนั้นคนนั้นหมดแรงแล้วครับหมดแรง
เติมพลังใหญ่เลย
คุณแบงค์เป็นไงบ้างครับ คุณแบงค์เป็นไงบ้างคะ
พี่หมวยพี่หมวยถ่ายดอกซากุระเลยอ่ะ
อ่าเอ้ยมันจะต้องมีสิ่งที่สวยที่สุดเข้าไปยืนเลยค่ะ
น่ารัก โอเคทัพทีมมาริกา
ทัพทีมปื้มไปไหนทำท่าโน่นดิไหนทำท่าวิยาโซดิ
เวียโซค่ะ ทำไม่เป็น
วีอาโซ
ขอสามคำ
ขอสามคำค่ะ ขอสามคำ
หนาวสั่นหมา
อ่าทูนไปสัมภาษณ์ต่อเลยค่ะ
พอแล้วปิดปิด